สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกับตุ๊กนะคะวันนี้เป็นการเปิดตัววันแรกนะคะหน้า YouTube Channel ของตุ๊กเองนะคะ Wandee Polruk นะคะวันนี้ค่ะตุ๊กพามาชม บรรยากาศอัปเดตนะคะของการเคลียร์ริ่งพื้นที่ที่ดินแนวบ้านสวนเกรดพรีเมียมของเรานะคะอยู่ที่คลอง14 องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะซึ่งเราจะเปิดขายเร็วๆนี้นะคะระหว่างนี้นะคะอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมนะคะซึ่งพื้นที่บริเวณนี้นะคะมีพื้นที่กว่า 40 ไร่กันเลยนะคะอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ คลิกลิงก์เข้ากลุ่มนะคะรอฟังข่าวดีกันได้เลยค่ะเราจะเปิดขายเร็วๆนี้นะคะ ระหว่างนี้นะคะท่านก็เตรียมเงินดาวให้พร้อมนะคะเงินดาว 50,000 บาทนะคะเตรียมสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านไว้ให้พร้อมนะคะ เราเปิดขายเมื่อไหร่ท่านจะได้ไม่พลาดการอัปเดตไม่พลาดข่าวดีนี้นะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศของการเคลียร์ริ่งพื้นที่วันแรกนะคะรถแบ็คโฮ5คันนะคะ ช่วงนี้นะคะเราก็พา ชมภาพบรรยากาศสดๆกันเลยค่ะ สนใจนะคะติดต่อคุณตุ๊กค่ะเบอร์โทร 0992216289 ค่ะวันเปิดขายนะคะมาพบกับคุณตุ๊กได้ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะเปิดขายเมื่อไหร่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะแอดไลน์หรือจะโทรมาหาตุ๊กก็ได้ค่ะเบอร์โทร 0992216289 ค่ะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ